อธิบดีกรมราชทัณฑ์ยืนยันนะครับว่าไม่มีเทปลับบันทึกการสนทนาระหว่างทางนายสิริโชคโสภากับนาย Viktor Bout แต่อย่างใด เรื่องนี้นายชาติชายสุทธิกลมอธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยรายละเอียดเรื่องการเข้าเยี่ยมนาย Viktor Bout ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับว่านายสิริโชคโสภานั้นได้ขอใช้สิทธิสส เข้าเยี่ยมผู้ต้องขังนอกเวลาเยี่ยมซึ่งสามารถอนุญาตได้เป็นกรณีพิเศษก็เป็นเช่นเดียวกันกับการอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ทูตเข้าเยี่ยมผู้ต้องขังซึ่งเป็นพลเมืองของประเทศตนเองโดยใช้ห้องพบทนายเป็นสถานที่เยี่ยมนะครับ สำหรับกรณีของนายสิริโชคนั้นได้ขอเข้าเยี่ยมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนเวลา สิบหกนาฬิกาเพียงครั้งเดียวแล้วก็เป็นการพบพูดคุยกันเพียงสองคนเท่านั้นไม่มีภรรยาหรือว่าทนายความของนาย Viktor Bout อยู่ด้วยแต่อย่างใด นอกจากนั้นนะครับท่านผู้ชมตามระเบียบการเข้าเยี่ยมผู้ต้องขังจะไม่อนุญาตให้ผู้เข้าเยี่ยมนำอุปกรณ์บันทึกเสียงกล้องถ่ายรูปหรือว่าโทรศัพท์มือถือเข้าไปภายในบริเวณสถานที่เยี่ยมแล้วก็จะมีการตรวจค้นตัวผู้เข้าเยี่ยมอย่างละเอียดด้วยเพราะฉะนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ครับว่าจะมีการนำอุปกรณ์เข้าไปบันทึกเสียงตามที่มีการกล่าวอ้าง ทางด้านของนายลักษณ์นิติวัฒนาวิจารณ์ทนายความของนาย Bout ก็บอกว่าไม่ทราบมาก่อนนะครับว่ามีการบันทึกเสียงการสนทนาระหว่างนาย Bout กับนายสิริโชคโดยจะได้มีการสอบถามจากนางออล่า Bout ภรรยาว่ามีเทปเสียงดังกล่าวจริงหรือไม่
คือมันเป็นอย่าง คือคุณสิริโชคเขาก็
ขณะที่นายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็บอกถึงการนำเทปการสนทนาดังกล่าวออกเผยแพร่นะครับว่าเรื่องนี้ให้ไปถามกับนายสิริโชคและเห็นว่าเป็นความพยายามกล่าวหารัฐบาลในการแทรกแซงขบวนการยุติธรรมนอกจากนั้นนายกยังปฏิเสธข่าวที่ประเทศรัสเซียสั่งประชาชนให้งดการเดินทางมายังประเทศไทยแล้วก็ได้ให้กระทรวงการต่างประเทศไปทำความเข้าใจกับรัสเซียแล้ว
ขออนุญาต
ไม่ทราบครับผมไม่ทราบราย